สวัสดีค่ะ ลองเปิดไพ่ Channel นะคะ วันนี้พี่อากาศหัวข้อคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเดือนตุลาคม มีให้เลือกทั้งหมด 4 กองนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 แล้วก็กองที่ 4 ทำสมาธินึกถึงหน้าคนที่เราคุยไว้จะกี่คนจะเลือกกี่กองก็ได้ตามสบายเลย แต่ การดูดวงวันนี้เป็น general reading อาจจะตรงส่วนหนึ่งไม่ตรงส่วนหนึ่งก็อย่าเพิ่งเก็บไปซีเรียสจนกว่าที่จะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่ามันเป็นการอ่านดวงโดยรวมมากๆ ถ้าเลือกได้แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนกองที่หนึ่งคนกองที่หนึ่งเนี่ยมองว่า มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะมาก อยู่เฉยๆเลย แต่ว่าเพื่อนหามาให้คนนู้นแนะนำให้รู้จักจีบคนนี้สิคุยกับคนนี้สิอะไรอย่างเงี้ย หรือตอนนี้คนที่เรากำลังคุยอยู่เป็น long distance คนไกล แต่ว่ามีการสื่อสารมีการเจรจาตัวเราเองก็เป็นคนที่มีศิลปะในการพูดอยู่มากเลย เดี๋ยวขอดูความรู้สึกของคน ที่เรานึกถึงนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับเราแป๊บนึงนะ เขาเองอะทำงานหนักมากๆเลยนะ จริงๆ ถ้าไม่ทำงานหนักในตัวของเขาเองอยู่แล้วก็ มองว่าทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้ เขายังรู้สึกอยากเป็นอิสระอยู่ยังไม่อยากลงเอย ค่อนข้างที่จะเป็นเพย์บอยได้นะคะ ถ้าเกิดในเรื่องงานเขาสามารถเป็น ผู้มีตำแหน่งได้ เพราะว่าภาระหน้าที่การทำงานเขาค่อนข้างเยอะ สิ่งที่เขารู้สึกกับเราอะ รู้สึกดีนะ แต่ขาดอะไรอะเหมือนขาดอะไรไป ไม่เต็มสิบไม่พอให้ ลงเอยไม่พอให้หยุดอยู่ที่ตรงนี้ยังรู้สึกยังอยากไปต่อเรื่อยๆรักอิสระ ไม่ชอบให้ใครมาควบคุมในความสัมพันธ์ ฉะนั้นต้องระวังการ บงการการอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบอยู่ในกรอบ คนคนนี้ ค่อนข้างที่จะ ตั้งดาบรับเราเลยดุพอสมควรเลยรูปลักษณ์ภายนอก เขาเองเจ็บกับความรักมาเยอะมาก ตอนนี้เขาเลยอยากเป็นอิสระไปก่อน ยังอยากคุยไป ไม่ใช่ไม่รู้สึกก็รู้สึกแต่ ขออย่าพึ่งที่จะลงเอยได้ไหม ยังอยากไปต่อเรื่อยๆ ยังขอดูๆไปก่อน มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเองก็ต้องการความชัดเจน แต่ขออิสระไปก่อน หมายถึงคนที่เข้ามาต้องชัดเจนกับเขา แต่ตัวเขาอ่ะขอดูก่อน ขอดูในมือก่อน ดูความรู้สึกของเราที่มีต่อเขา เราก็ตั้งตารอคอยเขานะ เราชอบคนเก่ง เราชอบคนทำงานเก่งกว่าเรา เราชอบคนที่ มีอำนาจมี power ดีกว่าเรา สูงกว่าเรา เรามองคนที่ ทำงานเก่ง เรียนเก่งอะไรประมาณนี้เรารอเขา โอ้โห ตัวเราเองเนี่ย พื้นฐานแล้วก็เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนที่ไม่จุกจิกไม่ตื้อเขานะ เธออยากมีอิสระเหรอ เออได้ ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไร เธอ ยังอยากไปต่อได้ ไม่ได้ว่าเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าคบแล้วไม่จุกจิกนะ จากหน้าไพ่นะ แต่ อยากจะจุกจิกก็ได้ ตัวเราเองอ่ะอยากที่จะลงเอยในความสัมพันธ์นี้มากๆ แล้วมันก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าพยายามเข้าไปยื่นความรู้สึกดีๆให้เขาไม่หวงความรู้สึกไว้ไม่กักไว้อะไรเงี้ย มันมีโอกาสแน่ๆที่จะประสบความสำเร็จช้าหน่อย แต่ก็ค่อนข้างที่จะชัวร์ เพราะคนคนนี้ที่เราคุยอยู่เจ็บมาเยอะ ตัวเราเองไหมที่เป็นคนดูดุดูมีอำนาจดูมี power หรือเป็นข้าราชการก็ได้ราศีเมษนะคะ แล้วไพ่ที่เห็นตอนนี้ มีทุกราศีเลยอะสีไกลเกลี่ยกันไป ที่เห็นก็ ลม ตุลกุมเมถุน แต่จริงๆแล้วมีทุกราศีเลย เดี๋ยวขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ว่าเดือนตุลาคมจะเป็นยังไงต่อ มันจะมีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น แต่ก็ให้ระวังว่ามันไม่ได้คุยกันสองคนนะโอ้แต่ความสัมพันธ์ก็โอเคนะคะ เครียด ถ้าเขาคุยกับคนอื่นจริงๆอะตัวเราจะนิ่ง ตัวเราจะไม่ทำอะไร ตัวเราจะ ไม่เทไม่ออก คุยไหมคุย แต่ก็ปล่อยความสัมพันธ์ไว้แบบนี้แหละ ไม่ทำ เพราะว่ามันยังไม่ได้อยากออก ตัวเราเองมองว่า ให้ระวังอารมณ์นะคะ มันจะมีการต่อสู้ในความสัมพันธ์นี้ก็ยังอยากไปต่อ ออกไม่ได้ <laughs> ยังไงก็ออกไม่ได้ เธอไม่ยอมปล่อยหรือฉันไม่ยอมไป อะไรประมาณนี้ แต่ก็ เขาเองก็ เหมือนจะ อยากให้อยู่ไหม ก็ไม่ได้พูด อยากให้ไปไหม ตัวเราเองก็ไม่อยากไป ฉะนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์ในเดือนตุลามองว่าก็ยังมีการคุยต่อไปได้เรื่อยๆ คุยหยุดคุยหยุด อาจจะมีช่วงที่เหนื่อยแล้วก็อยากพัก โอเค ก็เข้าใจ แต่ตัวเราเองจะต่อสู้เพื่อความสัมพันธ์มันมีอุปสรรคนั่นแหละ แต่ ก็คนมันจะเอาอ่ะ จะให้ทำยังไง ไม่อยากออกจากความสัมพันธ์ แล้วก็ไม่ออกด้วยยืนยันที่จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวหายเหนื่อยหายเจ็บ หายหยุดนิ่ง นานพอแล้ว แล้วเดี๋ยวพอลุกขึ้นได้เดี๋ยวจะมายื่นความสัมพันธ์ให้เธออีกครั้งหนึ่ง จะมายื่นความรู้สึกที่มีให้เธออีกครั้งหนึ่ง สำหรับกองที่1วันนี้ก็จบลงแล้วค่ะ ฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ กองที่2นะคะฮากาลัส มองว่าความสัมพันธ์ตอนนี้มันมีปัญหาเข้ามา มี อุปสรรคเข้ามาให้ต้องผ่านกันไปไหม ดูเหมือนว่า เราไปพบไปเจอว่าเขาเองก็มีคนอื่นหรือ ไม่ได้คุยกับเราคนเดียว มันค่อนข้างที่จะยังมีปัญหาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไหมเพราะว่าอันนี้เป็นแค่อักษรรูน เดี๋ยวขอดูความรู้สึกฝ่าย เขาที่มีต่อเรานะคะ ว่าตอนนี้ รู้สึกยังไงในเดือนตุลาคม เขาก็มองถึงความสัมพันธ์นี้อยู่นะ ไม่ใช่ไม่มอง มันเกือบรู้สึกดีจน แต่ก็ยังไม่ได้เต็มอ่ะยังรู้สึกดีนะ แต่ไม่ถึงขั้นให้เป็นครอบครัวเกือบแหละ อยู่ๆมันก็มีปัญหา มีความขัดแย้ง มีความไม่เข้าใจกันไหม รู้สึกเต็มไปด้วยความ จากที่คุยกันดีๆ เดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มขัดใจในตัวเอง รู้สึกว่า ทำไมถึงไม่ไปซ้ายด้วยกันล่ะ ทำไมเราจะไปซ้ายเธอถึงไปขวาล่ะ แต่เขาก็ยังมองเห็นเราเป็นคนที่สามารถที่จะพัฒนาไปเป็นครอบครัวได้นะ อันนี้คือสิ่งที่ เขารู้สึกนะ เขาอยากที่จะกระชับความสัมพันธ์ขึ้น เอ๊ะ กองนี้ดีแฮะ นี่แค่เริ่มต้น แล้วไพ่หล่นเต็มเลย เขาอยากที่จะกระชับความสัมพันธ์ มองว่าเราเป็นครอบครัว แต่ตอนแรกอะมันยังไม่เต็มร้อย แต่รู้สึกดีนะ ไม่ใช่ไม่รู้สึก รู้สึกมากๆเลย ดีมากเลย แต่ไม่รู้ขาดอะไรไป แล้วก็อาจจะ หนึ่งแต้มที่หักไปก็คือในเรื่องบางเรื่องอะเห็นไม่ตรงกัน แต่มันก็ไม่ได้หักความรู้สึกเขาออกซะทั้งหมดนะ ทำไมถึงอยาก ให้ระวังการคิดมาก ของเขา จน กลัวว่าจะแบบ ก็คุยกันดีๆ แต่พอมาวันหนึ่งอยู่ๆก็อยากออกจากความสัมพันธ์ อยู่ๆวันหนึ่งก็ทุกอย่างมันดีมากเลยนะ แค่มีความรู้สึกติดขัดไม่เห็นด้วยกันนิดเดียว แต่เขาก็ยังพูดกับเรายังคุยกับเราไปในทางที่ดีเหมือนที่จะเกือบที่จะได้เป็นแฟนกัน เราก็ วาดฝันแหละ ไม่รู้ว่าเคยบอกเราไหม แต่ก็แพลนไว้แหละว่าอยากจะให้เราเป็นครอบครัวอยากจะลงเอยกับเรา แต่อยู่ๆวันหนึ่งก็ เหนื่อยอะเบื่ออยากเดินออกจากความสัมพันธ์แหละ งงนะ เดี๋ยวขอดูความรู้สึกเรากับเขาหน่อยนะคะ เราเองอะก็เป็นคนที่ค่อนข้างจริงใจนะ แล้วก็มีความรู้สึกดีๆมอบให้กับเขา เป็นเราเองเนี่ยแหละที่พยายามหนักมากๆในความสัมพันธ์นี้ พยายามที่จะให้มันไปต่อเราชอบการแข่งขัน ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยเขาเป็นคนที่ มีคนเข้าหาเยอะ หรือว่าได้มายาก เราชอบ เราจะลุย และ เวลาลงแข่งขันเรื่องความรักอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เรามักที่จะชนะ เรามักที่จะได้มาคนคนนั้นอะ เราไม่ค่อยมีพิษมีภัยกับเขานะ เราเองเนี่ยแหละเป็นคนยื่นความรู้สึกดีๆให้กับเขา เป็นคนวาดฝันให้เขาอยากที่จะไปต่อ เป็นเราเองจริงๆด้วย แต่ทีเนี้ยไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอะสิ การ เพิ่มความสัมพันธ์การกระชับความสัมพันธ์ทำไมมันรู้สึกเหนื่อยอะกับความสัมพันธ์นี้อยู่ๆก็ หรือว่าเพราะว่าเป็นคนให้ฝ่ายเดียวแล้วก็เป็นคนพยายามฝ่ายเดียวในความสัมพันธ์จนวันนึงมันเหนื่อยมันพอแล้วมันอยากหยุด จริงๆนะคู่นี้แปลกนะไม่มีมูลไม่มีเหตุอะไรเลยไปได้ดีแต่ก็อยู่ๆก็ ไม่เอาแหละ เนี่ยตัวเราเองเนี่ยแหละที่อยากจบความสัมพันธ์ หรือจะอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์อยากจบ หนึ่งสิ่งเพื่อไปเริ่มต้นใหม่อีกหนึ่งสิ่งเดี๋ยวขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ในเดือนตุลานะคะว่าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกองที่2อ่ะจะเป็นยังไง มองว่ามันก็ ถ้าตัวเราไม่ชิงจบไปซะก่อนนะตัวเราอ่ะอยากจะจบตัวเขาก็อยากจะออกจากความสัมพันธ์ โอ๊ยอะไรไม่รู้อ่ะไม่ได้ทะเลาะกันนะแต่แค่ขัด ขัดกันเฉยๆมันจะ มีการ ไปต่อมีการ คาดหวังว่าจะเป็นครอบเป็นครัวการเป็นการลงเอยการอะไรอย่างเงี้ย มันมีคนคนหนึ่งที่รักง่ายไหนเร็วหรืออาจจะทั้งคู่นะคะเพราะว่าดูทรงแล้วไม่มีการทะเลาะกันเลยแต่ว่าอยากออกจากความสัมพันธ์ ให้เต็มที่3เดือนไม่เกิน1ปีไอช่วงที่หลงเนี่ย หลงมากๆเป็นคนที่มีเสน่ห์โดยที่ไม่รู้ตัวไม่รู้ว่าใครนะอาจจะเป็นเราหรือเขามีคนเข้ามาให้เลือกสรรอยู่ตลอดเวลาไม่ขาดเลยเรื่องความรักจริงๆแต่ข้อเสียก็คือมันหลงไงมันมีอาจจะมีคนคุยหลายคนก็ได้เป็นไปได้นะ อ๋อใช่ สาเหตุที่ออกจากความสัมพันธ์ก็คงจะเป็นเพราะว่าถ้ามีจริงๆนะ เขาทำอะไรลับหลังแล้วเราไปรู้ที่หลังเราเผอิญไปรู้แล้วมันประจวบกับ หมดความ พยายามแล้วเหนื่อยแล้วที่จะต้องพยายามเหนื่อยมามากๆแล้วกับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็มาเจออีกว่าโอ๊ย ลับหลังเธอแทงข้างหลังฉัน ทำให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองแทบจะ เปลี่ยนไปเลยอะเปลี่ยนไปจาก คนที่ยื่นความรู้สึกดีๆให้ก็ ไม่ละถือศีลมันมี3คนในความสัมพันธ์มีการ แฮปปี้ดีในความสัมพันธ์ตัวเราเองอะค่ะในเดือนตุลาคมอาจจะยังไม่ออก แต่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่นิ่งขึ้นแต่ก็คงยังอยู่ มองว่ายังตัดใจไม่ได้ ยังไปได้ต่อค่ะความสัมพันธ์นี้ในเดือนตุลาคมสำหรับกองที่2วันนี้ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบฝากกดไลค์คลิปแล้วก็กดติดตามด้วยนะเพราะว่าเวลาอัพคลิปอะเราจะได้เห็นขอบคุณค่ะที่3นะคะเฟฮูเป็นความสัมพันธ์ที่เรามองว่าจะมีแนวโน้มพัฒนาไปแบบดีไปในทางที่ดีกว่าเดิม เดี๋ยวขอดูความรู้สึกเขาก่อนนะคะ เดี๋ยว ดู ความรู้สึกเขาที่มีกับเรา เป็นคนทางไกลได้นะคะมองว่ามีการพูดคุยกันสื่อสารกันทางออนไลน์ เขาอะไม่มั่นใจในตัวเองว่า เราจะชอบเขาไหม สิ่งที่เขาทำมันพอกับเราไหมหรือว่ามีใครมาทำให้ดีกว่านี้หรือเปล่าแต่เชื่อไหมว่าสิ่งที่เขาทำมันพอแล้วจริงๆเราก็โอเคแล้ว กับสิ่งที่เขาทำเขาค่อนข้างเป็นคนที่ ต่อหน้าเรามองว่าแสดงความมั่นใจแต่ลึกๆแล้วไม่มั่นใจในตัวเองเลยต่อหน้ารับบทคนมั่นหน้าแบบ ก็ทำไปสิไม่สนไม่แคร์เป็นคนแข็งๆอะลักษณะภายนอกที่แสดงออกมาให้เห็นแต่ทีเนี้ยเราว่าความรู้สึกข้างในของเขาอะ กลัวอยู่นะกลัวว่าเราจะไม่ชอบกลัวว่า เขาจะ ดีไม่พอสำหรับเรา การที่มีเราเข้าไปในชีวิตเขามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้คาดหวังไว้นะ มันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เขามากจริงๆเขาไม่คิดไม่ฝันว่า เราจะเข้าไปในชีวิตเขา เขา คาดหวังที่จะให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปอีกหนึ่งขั้นอยากที่จะ กระชับความสัมพันธ์กับเราพัฒนาความรักมอบความรักให้กับเราราศีธนูได้นะคะ เดี๋ยวขอดู ความรู้สึกของเราที่มีต่อเขาบ้าง เฮ้ยทำไมเป็นตัวเราเองอะที่อยากออกจากความสัมพันธ์ ตัวเราเองอะ พื้นฐานลึกๆแล้วอะสเปคเราหรือตอนนี้ที่เรามองนะเราอยากได้คนที่เก่งกว่าเราถ้าในวัยเรียนน้องๆวัยเรียนก็อยากได้คนที่เรียนเก่งกว่า ถ้าคนทำงานก็อยากได้คนที่ตำแหน่งสูงกว่าหรือมีอำนาจมี power มากกว่าเราแบบ มองแล้วชอบคน smart อะ ในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการให้การรับไม่เท่ากันนี่มองว่าเป็นตัวเราเองเนี่ยแหละที่เอาแต่รับอย่างเดียวเพราะว่าฝั่งเขาอะ เขาให้นะ ตัวเราเองเป็นลุคคุณหนูไหม เป็นคนที่มองว่า ชอบคนที่ดีกว่า มีฐานะ ประมาณเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขามีไหมแต่เขามีความจริงใจให้ ราศีธนู ธาตุดิน พฤษภกันมังกร ตัวเราเองเอาเขาอยู่เลยนี่จะบอกให้ไม่ และแน่นอนว่าตัวเราเองไม่กังวลอะไรเลยกับเขา เขาต่างหากที่เป็นคนลงทุนในความสัมพันธ์ รออยากให้รัก แต่ตัวเราอยากเดินออกจากความสัมพันธ์มองหาคนอื่นที่ดีกว่านี้ ให้ความรักกับเขาไม่เท่ากัน มีคนนึงให้ มีคนนึงรับอย่างเดียว มีคนใจดีในความสัมพันธ์มากๆคอยตามใจ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลาแต่อุ๊ยขอโทษค่ะ แต่รู้สึกว่าเราหยุดเขาได้ เราทำให้เขาอยู่ในโอวาท ทำให้เขาหลงกับเรา สิ่งที่เราอยากได้เลยถ้าเธอเป็นคนเป็นลุคแบบเนี้ย เป็นลุคแบบ เก่งในสายตาคนอื่น แต่อยู่กับฉัน เธอต้องยอมฉัน เธอต้องอยู่ในโอวาทของฉัน ต้องคอยแบบเหมือนเลขาส่วนตัว คอยดูแล คอย บอกให้ทำอะไรก็ทำเถอะ ประมาณเนี้ย เราเอาเขาอยู่อยู่แล้วด้วยจริงๆแล้วอะ แต่มันเป็นคนทางไกลอะสิ ถ้าต่างชาติก็มองว่าอันนี้ก็จะเป็นไม่ได้อยากออกจากความสัมพันธ์ แต่ว่าคนที่เราคุยอยู่เป็นคนต่างชาติ ถ้าเขาไม่อายุเยอะนะ ก็จะเป็นคนที่ดูลักษณะมีความเป็นผู้ใหญ่ ผิวเข้มได้นะคะ แต่ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนะ โอ๊ยเครียด ไม่รู้จะไปทางไหนดี ไม่รู้จะหาทางออกยังไงดี หรือว่าความรักครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะตีกรอบเหรอ หรือว่ายังไงอะ ตัดสินใจยังไงดี ไม่รู้จะไปทางไหน เธอเขาอะให้ทั้ง ความรู้สึกให้ทั้งเดินทางมาหา อยากเดินทางเข้ามาหาเอาความรู้สึกดีๆมาให้ อยากให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์ อยาก ให้ความชัดเจน ถ้าเขาอยู่ไกลเขาอยากที่จะมาหามากๆแล้วว่าตอน ในเดือนตุลาคม แต่ตัวเราเองไหมที่ตั้งดาบใส่เขา เราทำเป็นผู้หญิงดุใส่เขา ตัวเราค่อนข้างครบนะคะ เกือบที่จะครบขาดแค่ไม่ทำงานบ้านแค่นั้นเอง ถ้าคนคนนี้ถูกสเปคเราจริงๆนะ ต่อให้เขาไม่มีเงินอะเราก็เลี้ยงได้ ตัวเราเองก็รอคอยการมาของเขาอยู่นะคะ ฉะนั้นกองที่3ความสัมพันธ์ เรามองว่าในเดือนตุลาเป็นไปได้ต่อเรื่อยๆ จะมีการถ้ามีโอกาสเป็นไปได้จะมีการเดินทางมาหากัน ตัวเขาเองอะอยากที่จะกระชับความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น ตัวเราเองก็อย่าไปตั้งแง่ตั้งดาบใส่เขาให้มันมากนัก อย่า เอาแต่ใจใส่เขาแต่ส่วนเขาสิ่งที่ต้องแก้ก็คือต้องแสดงออกมากกว่านี้นะอย่าแข็งให้มันมากไป สำหรับกองที่ 3 ก็จบคำทำนายแล้วค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าเวลา ลงคลิปอะไรเงี้ยมันจะได้เห็นขอบคุณค่ะ คนกองที่ 4ที่ได้จีรานะคะ มองว่าความสัมพันธ์จะไปในทางที่ดีขึ้นหรืออีกในหนึ่งก็ ไม่รู้แหละว่าใครอ่ะอาจจะมีคนเก่ากลับมาหรือคนที่ถามถึงเนี่ยก็คือคนเก่าที่เคยคุยกันมาก่อนอยู่แล้ว ขอดูความรู้สึกของฝ่าย อีกคนนึงอ่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับเราโอ้ยตัวเขาเองอ่ะกอดความรู้สึกไว้เลยนะมีความรู้สึกให้เราไม่ใช่ไม่มี แต่ทีเนี้ยความรู้สึกที่เขามีให้เรารู้สึกว่ามันย้อนแย้งในใจตัวเองปะมีความขัดแย้ง เขาทะเลาะกับตัวเองเหรอถ้าไม่ทะเลาะกับตัวเองก็มีความรู้สึกขัดกันกับเราอะตัวเขาอะค่อนข้าง วางอำนาจอะคือมันเป็นคิงอะแค่รู้สึกว่าตัวเขาไม่ค่อยแสดงอาการแต่ก็ชอบแต่ก็มองแต่ก็ มีเล่ห์เหลี่ยมด้วยนะเป็นคนหัวดีอะเอาเราอยู่แบบ รู้ว่าจะ รู้สึกถึงคนฉลาดแล้วเข้าหาคนเป็นปะประมาณนั้น ตัวเขาเองอะมีความลังเลกับเรามากเลยอะไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมมันเต็มไปด้วยความลังเลเต็มไปด้วยการ ไม่ลงมือทำเนี่ยแต่เขาเองก็อยากที่จะกระชับความสัมพันธ์อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้ไปในมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่มีชื่อเรียกก็อยากให้มันมีชื่อเรียกอยากให้มันดีขึ้นอ่ะ ไพ่ที่เห็นธาตุตอนนี้นะคะเป็นธาตุไฟกับธาตุดิน ดินก็พฤษภกันมังกรไฟก็สิงห์เมษธนู เป็นธาตุอะไรก็ได้ค่ะแต่ถ้าเนื้อหามันตรงก็ช่วยไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ตัวเราเองอ่ะค่อนข้างมุ่งเน้นกับงานไหมหาเงินทำงานเยอะมีคนเข้ามาหาเยอะถ้าไม่งานก็เป็นคนที่มีคนมาขายขนมจีบอยู่เรื่อยๆแชทไม่ว่างอ่ะบอกเลยว่าบันไดหน้าบ้านไม่แห้ง กับเขาอ่ะสิ่งที่เรารู้สึกก็คือ ก็ได้นะ ก็ดีนะไม่ใช่แย่แต่ไม่รู้ว่ามันขาดอะไรทำไมมันรู้สึกไม่เต็มสักทีทำไมมันถึงรู้สึกว่าขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งแล้วก็ ตัวเขาหรือตัวเราที่เป็นคนทำงานหนักและอีกคนหนึ่งต้องคอยมาดูแลคอยมาใส่ใจคอยมา ตามเฝ้าตามตื้อตามคอยอยู่ข้างๆไม่ไปไหนอะคะตัวเราเองก็ยังห่วงในความสัมพันธ์นี้อยู่นะเหมือนกล้องจะไม่ตรง ตัวเราเองก็ยังไม่ได้อยากที่จะเสียความสัมพันธ์นี้ไปถ้าเรียกว่าขี้หึงขี้หวงก็ได้ห่วงความสัมพันธ์ด้วย ห่วงเขาด้วยไม่อยากเสียไป แต่อ้าวทำไมถึงอยากออกจากความสัมพันธ์ล่ะ อยากให้มีใครสักคนหนึ่งมาช่วยให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้น หรือ ถ้าเกิดว่ามันเป็นการไม่เต็ม10อะตัวเราเองก็อยากที่จะออก ถ้าเกิดมีการกักความรู้สึกกัน ไม่ชัดเจนกันยังตีกับตัวเองการลังเลอะไรอย่างเงี้ย ตัวเราก็จะออกจากความสัมพันธ์อยากที่จะออก เดี๋ยวมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ในเดือนตุลานะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนว่าจะเป็นยังไง ตัวเราเองจะตั้งดาบแหละ มองว่าถ้าเกิดว่าคนคนนี้ไม่ยื่นข้อเสนอหรือไม่เด็ดขาดในความสัมพันธ์เราก็ไม่เอา เป็นเนื้อคู่กันนะเอาดีๆ เขาก็ตั้งดาบเหมือนกัน เราก็แข็งเขาก็แข็งเป็นคนมีอีโก้อะเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีอำนาจเป็นคนอายุเยอะได้ค่ะ เกิน30ถ้าไม่อายุเยอะก็มองว่าทำตัวเป็นผู้ใหญ่ที่มีอายุ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะความสัมพันธ์อะเปลี่ยนไปในทางที่เงียบขึ้นสงบขึ้นอยู่ๆพอเธอแข็งฉันก็แข็งเธอมีอีโก้เหรอฉันก็มีเธอไม่พูดฉันก็ไม่พูดก็เอาดิอ่ะสงครามประสาท หนึ่ง จะเอายังไง เจอคนเหมือนกันน่ะ มันมีความลังเลในความสัมพันธ์เนี้ยยังไม่เห็นตัดเลยอะเดี๋ยวต้องดูไพ่สรุปใบสุดท้ายนะว่าจะตัดไหมแต่ที่แน่ๆอะมันจะมีการเปลี่ยน ไม่ตัดค่ะ แค่ลังเลแต่ว่าไม่ตัดความสัมพันธ์ตัดไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่ายังมีการคุยกันแบบตึงๆถ้าไม่คุยก็ส่องก็มองกันตลอดแต่ความสัมพันธ์มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่นิ่งขึ้น สำหรับกองสุดท้ายนะคะ ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์คลิปแล้วก็กดติดตามด้วยนะเพราะว่าเวลาติดตามอ่ะ เราอัพคลิปลงแล้วมันจะได้ขึ้นหน้าฟีด YouTube ขอบคุณค่ะ